สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีเมนูถั่วผัดไข่ใส่พริกสดแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมถั่วแขก สองร้อย กรัม และให้คุณนำถั่วแขกมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณเตรียมพริกสดสี่เม็ด และให้คุณนำพริกสดมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอเช่นกันค่ะ ต่อมาให้คุณเตรียมกระเทียมสองกลีบและให้คุณนำกระเทียมมาทุบๆ ให้คุณเตรียมไข่สองฟอง ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปสองช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมที่ทุบไว้ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอมและมีสีเหลืองนิดๆ ต่อมาให้คุณใส่ถั่ว สองร้อย กรัมที่เตรียมไว้ตามลงไปค่ะ คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งถั่วเกือบสุก ในขั้นตอนต่อมาให้คุณตอกไข่สองฟองลงไปในกระทะ ให้คุณใช้ตะหลิวยีๆเพื่อให้ไข่แดงแตกและให้คุณรอจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวเกือบสุก เมื่อไข่เซ็ตตัวเกือบสุกแล้วให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่พริกสดสี่เม็ดตามลงไปค่ะ ซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผงปรุงรสรสหมูหรือรสไก่เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา ในกรณีนี้ถ้าคุณชอบหวานให้คุณใส่น้ำตาลไปได้นิดหน่อยค่ะ แต่ดิฉันไม่ใส่ เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน มาให้คุณเติมน้ำเปล่าประมาณสองช้อนโต๊ะเพื่อให้ผัดของคุณดูมีน้ำแบบขลุกขลิก หลังจากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง เมนูถั่วผัดไข่ใส่พริกสดแบบง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักผัดถั่วใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ